สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วย ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการมุมมืด ก่อนจะไปฟังเรื่องของวันนี้ ผมขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เพราะตอนนี้สิ่งที่หลอนกว่าเรื่องเล่าก็คือช่องของผมนั่นเอง ยอดไลค์น้อยจนวังเวง จนผมเนี่ยรู้สึกกลัวไปแล้วครับตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเข้าเรื่องกันเลย เรื่องนี้ผมขอตั้งชื่อเรื่องว่า หลอกเฮี้ยนบนเนินเขา เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนนี้ เป็นเรื่องที่คนนี้ได้ฟังมาจากคุณพ่อของแฟนอีกทีหนึ่ง คุณพ่อท่านเล่าว่า สมัยนั้นอยู่ต่างจังหวัด เป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีสวน มีไร่ ป่าข้าวโพดก็เยอะ และจะมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่ง ไม่ใช่ภูเขาใหญ่โตอะไรนัก มีถนนลัดเลาะผ่านเขาไปได้ ชาวบ้านจะเรียกกันว่าเนินเขาซะมากกว่า เส้นทางโค้งข้ามเนินเขาตรงนี้ ชาวบ้านต้องใช้เดินทางไปตลาด ออกถนนใหญ่กันเป็นประจำครับ มีอยู่วันหนึ่ง ชาวบ้านที่ไปหาหน่อไม้ทำไร่ทำสวนก็มายืนดูกัน เนื่องจากมีชายสองสามคน ลงมาจากรถกระบะคันหนึ่ง และได้นำศพผู้หญิงท้องแก่มา เพื่อจะเอามาฝังไว้บนยอดเขา ชาวบ้านไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็ได้แต่งงว่าทำไมต้องมาฝังตรงนี้ เขาก็แอบดูกัน จนพอฝังเสร็จ รถคันนั้นก็ขับออกไป ชาวบ้านที่เห็นก็ไม่กล้าพูด กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง เลยได้แต่เงียบๆไว้ ไม่บอกใคร เวลาผ่านไปไม่นาน วิญญาณเฮี้ยนของผู้หญิงท้องแก่คนนี้ ก็ออกมาหลอกหลอนชาวบ้านบริเวณเขาลูกนั้น ใครผ่านไปมาโดนกันหมด เห็นมาเดินตัดหน้ารถบ้าง มาโบกรถบ้าง อยู่บนเนินเขาเป็นเงาคนท้องยืนอยู่บ้าง ชาวบ้านที่ต้องไปตลาดก็มักจะเลี่ยงเส้นทางนี้ ยอมอ้อมไปทางอื่น จนไม่มีใครอยากผ่านเนินเขานั้น จนนานวันเข้า เรื่องมันก็เก็บไม่อยู่ แพร่กระจายไปหมู่บ้านต่อหมู่บ้าน จนมีวันหนึ่ง พ่อก็ได้เจอกับตัวถึงกับขนลุก พ่อทำงานกลับไม่ตรงเวลา บางครั้งเปลี่ยนเวรกับเพื่อน กลับเที่ยงคืนก็มี และวันที่เกิดเรื่องก็เป็นวันที่เปลี่ยนเวรกลับเที่ยงคืน ตอนนั้นพ่อยังไม่เคยได้ยินเรื่องผีที่เนินเขามาก่อน และพ่อเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีสางอยู่แล้ว คืนนั้นเลิกงาน พ่อก็ขับรถกระบะมาเรื่อยๆ มาทางเนินเขา ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำอยู่แล้ว เพราะไม่ต้องอ้อมไปทางถนนใหญ่ ระหว่างนั้นสายตาก็ไปสะดุดกับผู้หญิงใส่ชุดคลุมท้องลายดอก ยืนอยู่ข้างทาง เธอเอามือกุมท้องคล้ายคนเจ็บท้องจะคลอด พ่อสงสารไม่ได้กลัวจะเป็นโจรหรืออะไรทั้งนั้น เพราะว่าดูเหมือนคนทุกประการ พ่อก็จอดรถรับ ด้วยความที่มืดและอันตราย เลยบอกให้ผู้หญิงท้องแก่คนนั้นขึ้นรถมาเร็วๆ และบอกว่าเดี๋ยวจะรีบพาไปส่งโรงพยาบาล จะคลอดแล้วใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบอะไร แล้วก็เปิดประตูรถด้านหลังขึ้นรถมานั่ง จังหวะที่ผู้หญิงคนนั้นขึ้นรถมา จำได้ว่ารถยุบตามน้ำหนักคน ก็เลยเฉยๆไม่ได้คิดอะไร พ่อก็ออกรถเพื่อจะไปโรงพยาบาลในตัวจังหวัด ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่รับประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรได้ ระหว่างทางก็ถามผู้หญิงคนนั้นไปเรื่อยตามภาษา เจ็บมากไหม ทนก่อนนะ ผู้หญิงคนนั้นก็เงียบ พ่อก็พูดอีก อันตรายมากนะ มาโบกรถดึกๆ คนเขาจะหาว่าเป็นโจรมาหลอกเอา ผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงเงียบอยู่ ได้แต่มองออกไปนอกหน้าต่าง ตอนนั้นพ่อนึกในใจว่าคงเจ็บท้องเลยไม่มีอารมณ์จะตอบโต้อะไร ด้วยความที่พ่อกลับดึกและก็อายุมากแล้ว ก็เลยจะขับรถไปที่ป้อมตำรวจใกล้ๆ พ่อเขาน่าจะช่วยได้ดีกว่าก็เลยขับไป พอไปถึงป้อมตำรวจ พ่อก็ยังหันไปบอกผู้หญิงคนนั้นว่า เดี๋ยวให้ตำรวจเขาไปส่งนะ มันจะเร็วกว่าลุงขับไป แล้วพ่อก็ลงจากรถไปเคาะกระจกเรียกคนที่อยู่ป้อม สักพักคนที่อยู่ป้อมก็ออกมา น่าจะเป็นมูลนิธิอาสากู้ภัย เขาก็ถามว่ามีอะไรครับลุง พ่อเลยบอกว่ามีคนท้องแก่เจ็บท้องจะคลอด ช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลที ลุงขับเร็วไม่ไหวมันดึกแล้ว ทางอาสาก็ตอบมาว่า ได้ครับ ไหนๆคนท้องอยู่ไหน พ่อก็ชี้ไปที่รถว่านอนเจ็บท้องอยู่หลังบ่อนน่ะ อาสาคนนั้นก็เดินไปที่รถพ่อ พอเปิดประตูมาก็งง และหันไปถามพ่อว่าไหนลุงไม่เห็นมีใครเลย พ่อก็ตกใจว่าหายไปไหน เพิ่งลงมาเมื่อกี้ยังเห็นนั่งอยู่ในรถ ตอนบอกอาสาให้ไปดูก็ยังเห็นอยู่ พ่อเลยสงสัย บอกอาสาให้เอาไฟฉายส่องดูซิว่าเดินลงไปไหนหรือเปล่า อาสาก็เรียกเพื่อนในทีมมาช่วยกันเอาไฟฉายส่องตามข้างทาง จนมีอาสาคนหนึ่งเดินมาแล้วบอกว่าหยุดหาเถอะ และหันมาถามพ่อว่าลุงรับผู้หญิงคนนี้มาจากเนินเขาลูกน้อยใช่ไหม พ่อก็ตอบว่าใช่ อาสาคนนี้ก็ถามอีก เธอใส่ชุดลายดอกใช่ไหม พ่อถาม รู้ได้ยังไง อาสาคนนั้นร้องออกมาเลย โอ๊ย ไม่ต้องไปหาหรอก คงจะโดนอีกแล้วล่ะ คราวนี้เฮียนจริงๆเว้ย คนอื่นแค่เดินตัดหน้ารถ ลุงนี่รับมาเลยเหรอ แล้วอาสาคนนั้นก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง พ่อฟังแล้วเสียวาบไปทั้งตัว เหมือนคนจะเป็นลมเลย อาสาต้องมาประคอง แล้วขับรถพ่อมาส่งที่บ้าน มารถพ่อกับรถกู้ภัยอาสาอีกคัน แต่ขากลับต้องเลี่ยงไปทางถนนใหญ่เพราะกลัวกันหมด พอกลับถึงบ้าน พ่อก็ขอบคุณอาสาที่ช่วยขับรถมาส่งที่บ้าน แล้วอาสาคนนั้นก็ลงจากรถพ่อ และก็ไปขึ้นรถกู้ภัยอาสาอีกคันหนึ่งกลับ แต่พอพ่อมองตามรถกู้ภัยที่วิ่งออกไป สิ่งที่เห็นคือผู้หญิงท้องแก่คนเดิม นั่งก้มหน้าห้อยขาอยู่ที่กระบะท้ายรถ หลังจากวันนั้นพวกอาสาบนรถจะเป็นยังไงพ่อก็ไม่รู้ แต่หลังจากเรื่องวันนั้นพ่อก็เล่าให้ชาวบ้านฟังต่อๆกันไป จนทุกคนต่างกลัวกันแบบว่าตะวันตกดินเมื่อไหร่ก็บ้านใครบ้านมันกันเลยทีเดียวครับ เราก็มาต่อกับเรื่องที่สองกันเลยครับ ผมขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าเจอผีที่โรงพยาบาลร้าง เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณตั้ม คุณตั้มเล่าว่าย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ตอนที่คุณตั้มยังเป็นวัยรุ่นคึกคะนอง มีโรงพยาบาลร้างชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคใต้ สาเหตุที่ปิดตัวและปล่อยให้รกร้าง ชาวบ้านละแวกนั้นเล่าว่าค่ารักษาพยาบาลแพงบ้าง บ้างก็บอกว่ามีผู้หญิงกระโดดตึกตาย คนไข้โดนผีหลอกบ้าง ก็เลยพากันหนีออกจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลย สาเหตุก็ไม่ค่อยแน่ชัด แต่ที่แน่ๆ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล บอกว่าที่ตึกด้านหลังเนี่ยมักจะได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ หล่นลงมากระแทกกับหลังคาตึกด้านล่างบ่อยๆ ในช่วงเวลาเดิมๆ เสียงดังมาก แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร จนกระทั่งเคยมีคนเห็นผู้หญิงกระโดดลงจากระเบียงห้อง ลงมากระแทกกับหลังคาตึกชั้นล่าง เสียงดังสนั่น แต่มันก็เป็นแค่เรื่องเล่าต่อๆกันมา ที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ พอพวกคุณตั้มได้ยินเรื่องเล่าอะไรแบบนี้ก็ไปกันเลย ของแบบนี้อยากรู้อยากลองเป็นธรรมดา ตอนนั้นประมาณหกโมงเย็นได้ พวกคุณตั้มไปกันห้าคน แต่พอไปถึงหน้าโรงพยาบาลกลับโดนยามไล่ออกมา แต่ด้วยความที่อยากรู้จริงๆ คุณตั้มก็เลยถามพี่ยามว่าที่ชาวบ้านเขาเล่ามามันเป็นเรื่องจริงเปล่า ดูพี่ยามแกก็ชอบเรื่องแบบนี้ เล่าซะเป็นตุเป็นตะเลยครับ แกเล่าว่าทุกครั้งที่แกมาเฝ้าเวร แกก็จะเอาเครื่องเซ่นไหว้เข้าไปไหว้ที่ตรงประตูเลื่อน ทางเข้าของโรงพยาบาลทุกครั้ง มีอยู่วันหนึ่งเกิดลืมเครื่องเซ่น แล้วก็เผลอหลับไปในป้อมยาม แต่จู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะเสียงเคาะกระจกดังปึ๋งปึ๋ง เคาะแบบกระจกแทบแตก แต่พอออกไปดูกลับไม่มีอะไรเลย เลยกลับเข้ามาจะนอนต่อ แต่สายตาก็ต้องไปสะดุดกับเงาที่กระจกหน้าต่างบานเกล็ด สะท้อนเห็นเป็นลุงแก่ๆหลังค่อมเดินอยู่ข้างนอก แต่พอออกไปดูก็ไม่มีใคร ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าคงลืมเอาเครื่องเซ่นไปไหว้ และพี่ยามแกก็เล่าอีกว่า ทุกวันของช่วงบ่ายก็จะได้ยินเสียงดังตึ้ง เหมือนอะไรหล่นมาจากบนตึก กระแทกลงกับหลังคาชั้นล่าง จนวันหนึ่งพี่ยามแกก็ได้เห็นกับตาตัวเองนี่แหละ เป็นผู้หญิงใส่ชุดคนไข้กระโดดลงมา พวกคุณตั้มดูพี่ยามแกเล่าไป เหมือนแกจะเจอจนชินแล้ว และพี่ยามแกก็บอกว่าแกไม่กลัว พอเล่าจบพี่ยามแกก็บอกว่า เดี๋ยวพวกเนี้ยพวกมึงมาใหม่นะ เดี๋ยวกูพาเข้าไปสำรวจข้างใน ตอนนั้นพวกคุณตั้มอะดรีนาลีนพุ่งพล่านเลยครับ วันต่อมาพวกคุณตั้มก็มากันอีก แต่คราวนี้มากันสิบคนครับ ตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงกว่าๆ สิ่งแรกที่เห็นก็คือเครื่องเซ่นไหว้หลังประตูเลื่อน พวกคุณตั้มก็ไหว้กัน แล้วก็บอกว่า ไม่ได้มาลบหลู่แค่มาสำรวจเฉยๆ พี่ยามแกก็ไม่รอช้า เดินไปเปิดสวิตช์ไฟตึกก่อนเลย แต่ตอนนั้นเพื่อนของคุณตั้มสี่คนกลัวไม่กล้าเข้าไป เพื่อนๆเชื่อกันไหมครับ ข้างนอกแดดร้อนเปรี้ยง ร้อนมากเหงื่อไหล แต่พอเดินเข้าไปข้างในตัวตึก บรรยากาศกลับเย็นเยือกวังเวง ชวนขนลุกไปทั้งตัว เพราะไฟเปิดได้อยู่เพียงไม่กี่ดวง เลยค่อนข้างมืด พี่ยามก็พาพวกคุณตั้มขึ้นไปชั้นสอง โดยใช้บันไดหนีไฟ เดินสำรวจไปเรื่อยๆ อยากจะบอกว่าอุปกรณ์ทุกอย่างยังวางไว้เหมือนเดิม เพราะแทบจะไม่มีใครเข้ามาเลยครับ พี่ยามพาพวกคุณตั้มมาห้องห้องหนึ่ง แล้วชี้ไปตรงคราบดำๆ แล้วพูดขึ้นว่า เห็นรอยนั้นไหม มันคือรอยเลือดนั่นเอง แต่เคยมีคนเล่าว่าเช็ดยังไงก็เช็ดไม่ออก คุณตั้มก็เลยถามต่อว่า ห้องเนี้ยมันคือห้องอะไร พี่ยามก็ชี้ไปตรงที่ป้ายที่ตกอยู่ที่พื้น ห้องล้างศพ พอทุกคนเห็นเท่านั้นแหละครับ หยุดชะงักทันที และจู่ๆมีเพื่อนคนหนึ่งยืนตัวสั่นร้องไห้อยู่กับที่ ถามอะไรก็ไม่ตอบ พวกคุณตั้มเลยตัดสินใจกลับออกมาดีกว่า แต่ยังไม่ทันจะลงบันไดเลย ก็ได้ยินเสียงดังตึ้ง เหมือนอะไรสักอย่าง หล่นลงมากระแทกกับพื้นอย่างแรงข้างนอก พวกคุณตั้มทุกคนวิ่งหนีออกมาแบบไม่คิดชีวิต เพื่อนที่ไม่ได้เข้าไปถามว่าตกใจอะไรกัน คุณตั้มก็ถามมันว่า มึงไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้หรอ เสียงดังมาก มันเลยตอบกลับมาว่า ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย จากนั้นพวกคุณตั้มก็รีบพากันไปจากที่นี่ทันทีเลยครับ คุณตั้มแวะไปร้านข้าวนั่งกินกัน หลังจากที่ตั้งสติกันได้ คุณตั้มเห็นเพื่อนที่นั่งร้องไห้นั่งซึมอยู่ ตัวสั่นเลยถามว่าเป็นอะไรไปเห็นอะไรมา มันบอกด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า ระหว่างที่พวกมึงเดินสำรวจห้องล้างศพกันอยู่ กูหันไปมองกระจก เห็นพี่ยามแม่งไม่มีหัวว่ะ พอคุณตั้มได้ฟังข้าวแทบพุ่งเลยครับ ขนลุกแฟบขึ้นมาเลย จนสุดท้ายได้ผ่านไปแถวนั้นอีก ก็คงจะจริงอย่างที่เพื่อนคุณตั้มเห็นแหละครับ ที่นั่นไม่เคยมียามเลย ตั้งแต่ปิดร้างมา นี่ขนาดกลางวันแสกๆนะ ถ้าเป็นกลางคืนจะขนาดไหนเพื่อนๆลองคิดดูกันเอาเองครับ เรื่องนี้ถ้าความหลอนเต็มสิบ เพื่อนๆให้เท่าไหร่กันครับ เม้นบอกกันไว้ใต้คลิปด้วย